เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปจดจำนองหน้าที่ดินนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เอกสารก็แบ่งให้เป็น3อย่างแล้วกันนะครับ ก็ 1 เอกสารของผู้ซื้อ 2 เอกสารของผู้ขายก็คือโครงการนะครับ แล้วก็เอกสารของทางแบงค์นะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง แน่นอนว่าก็เป็นเอกสารส่วนบุคคล สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน อันนี้ของผู้ซื้อนะครับ แล้วก็เอกสารของผู้ขายก็จะเป็นในเรื่องของโครงการก็สัญญาซื้อขายโฉนดทะเบียนบ้านนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็สัญญาจำนองของทางแบงค์นะครับ ตอนนี้แบงก์ก็จะเตรียมมาด้วยนะครับ แล้วก็เช็คเดี๋ยวแบงก์จะถือมาให้โครงการนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อแบบจำนองก็ประมาณนี้ถ้าพูดถึงเอกสาร แล้วจอมาทำไมจอมามอบอำนาจให้ลูกค้านะครับ ก็คือ จัดการแทนของ ผู้ซื้อทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จอก็พามาจดจำนองให้ลูกค้าลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลเรื่องการลงทุนทั้งหมดเลยนะครับ ครบจบทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็มีการันตีผู้เช่าให้ด้วย 3 ปี ปีที่ 4 ลูกค้าก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ ในอนาคตตรงนี้เราก็ช่วยขายให้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากลงทุนก็สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ หรือว่าทักมาโทรมาก็ได้นะครับ ปรึกษาได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ